เอ๊ะทำไมมันกีฬานึกว่าจะมีนักข่าวกีฬามามีนักข่าวการเมืองนั่นเลย
กีฬาอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อยากพูดกีฬาหรือการเมืองก่อนดีคะ
แล้วแต่คุณอยากจะถามอะไรถามได้หมดครับ
การเมืองเลยค่ะ
ยินดีครับ
งั้นการเมืองเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้กระแสเรื่องของคุณนิดเองที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็หลายๆคนก็ออกมาคัดค้านบางส่วนสนับสนุนบางส่วนตอนนี้เรามองยังไงคะเรื่องนี้
ครับ ก็เป็นธรรมดาครับของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับก็คง มีคนรักมีคนชอบมีคน ไม่ชอบบ้างนะครับตรงนี้ก็ เราเป็นนักการเมืองแล้วนะครับการเห็นต่างเราก็ต้องรับฟังนะครับถ้าอะไรที่มีเหตุมีผลที่อะไรที่ปรับปรุงสามารถแก้ไขได้ก็จะทำ
มีการ ตรวจสอบเรื่องของจริยธรรมค่ะในของกรรมาธิการสวรับเรื่องต่อจากที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยทางกรรมาธิการสวก็มีการรับเรื่องสอบเรื่องจริยธรรมต่อค่ะกังวลอะไรไหมคะ
ครับ ครับผมเรียนอย่างนี้ครับการเป็นนักการเมืองอย่างที่ผมบอกครับก็ต้องมีการตรวจสอบได้นะครับ ก็ผมยืนยันในความบริสุทธิ์ว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นผู้บริหารแสนสิริอยู่ ก็ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ นะครับแล้วก็มั่นใจในกระบวนการทำงาน ที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการ นะครับถ้าเกิดถูกต้องตามกฎหมายทุกประการแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทางคณะกรรมการพิจารณาเรื่องจริยธรรม ก็จะให้ความเป็นธรรมกับตัวผมเองส่วนเรื่องของคุณชูวิทย์ก็ ผมก็อาศัยสิทธิ์นะครับตามกฎหมายที่จะต้องปกป้อง สิทธิของตัวเอง นะครับตรงนี้ก็ปล่อยเป็นกระบวนการกฎหมายไปแล้ว นะครับวันนี้ก็เดินหน้าเรื่องของการเมืองเรื่องของการ ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้รับ ฉันทามตินะครับให้จัดตั้งรัฐบาลนะครับ
เรื่องจริยธรรมกังวลต่อเสียงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งจากสวหรือว่าทั้งจากพรรคการเมืองด้วยไหมคะ
อันนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าเราผมพิสูจน์แล้วว่า ได้ทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็น่าจะได้รับการไว้วางใจนะครับก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายนะครับ
จะชี้แจงเรื่องนี้ในที่ประชุมสภาด้วยไหมคะด้วยการ แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ตอบข้อซักถามในวันที่
อันนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้
เสนอชื่อค่ะ
เป็นสสนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องก็ถ้าเกิดได้รับเลือกเข้าไปแล้วก็คงต้องมีการพูดคุยครับนะครับ
ด้วยเสียงสสที่เพื่อไทยรวมได้จำนวนมากตอนนี้ฮะแต่มันต้องมีเสียงสวเข้ามาเพิ่มเติมตรงนี้คุณนิดมั่นใจว่าสวจะโหวตให้คุณนิดในการโหวตนายกไหมฮะ
ครับ ผมว่าทีมเจรจาก็ยังดำเนินการอยู่นะครับทุกวันนี้นะครับแล้วก็ มั่นใจว่าในสภาวะการเมืองที่ไม่ปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าทีมเจรจาและพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยได้ทำงานทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นะครับก็หวังว่าจะได้รับการเสียงสนับสนุน จากท่านสวนะครับแล้วก็ทุกๆพรรคการเมืองนะครับ
ในฐานะแคนดิเดตเองอะครับจะมีการเดินสายพูดคุยกับสวเพื่อขอคะแนนโหวต ไหมฮะ
แล้วผมได้มีการพูดคุยผ่านคณะทีมเจรจาไปแล้วนะครับแล้วก็มีความหวังแล้วก็เชื่อว่าคงได้รับเสียง ตอบรับที่ดีครับ
ที่เคลียร์ใจกับคุณอนุทินวันก่อนคุณอนุทินว่ายังไงบ้างคะ
ผมก็เจอกัน2หน3หนแล้วนะครับเจอกันที่อังกฤษหนนึงแล้วก็คุยกันด้วยดีนะครับก็เป็นเรื่องของการทำเลือกตั้งไป นะครับแล้วก็ คุณอนุทินทางพรรค ภูมิใจไทยก็มีการถอนฟ้องแล้ว นะครับเรารู้จักกันมานานแล้วก็มีเพื่อนที่รู้จักกันมาอีกเป็นร้อยๆคน นะครับตามที่ท่านบอกไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ได้ขอให้เขาช่วยหาเสียงสนับสนุนให้ในการโหวตในครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ครับไม่ได้มีการคุยตรงนั้นนะครับเพียงแต่คุยกันว่าก็หวังว่าได้มาทำงานร่วมกัน นะครับแล้วก็นโยบายของพรรคร่วม ทั้งสองพรรค ก็จะเอามาพิจารณาและมาคุยกัน ในวิถีการทำการเมืองที่สร้างสรรค์นะครับเป็นประโยชน์ที่สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนทุกคน
มั่นใจจะได้รับเสียงโหวตในครั้งแรกเลยไหมคะ
ก็มีความมั่นใจนะครับก็มีความมั่นใจนะครับเพราะว่าเชื่อว่าในสิ่งที่เราทำมาเนี่ย ผมว่าในการเมืองที่ไม่ปกตินะครับแล้วก็เราอยู่ความเป็นจริง ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยที่ได้รับ การส่งไม้ต่อมาให้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องรวบรวมเสียงให้พอ นะครับเพื่อที่จะเข้าไปถืออำนาจรัฐแล้วก็มา จัดการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองนะครับตั้งแต่การ ที่เราต้องอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับการที่เราต้องมาแก้ไขเรื่องรัฐธรรมนูญมาแก้ไขปัญหาเรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมาแก้ไขเรื่องความขัดแย้ง การแตกต่างทางด้านความคิดทั้งหลายเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีความตั้งใจจริงแล้วก็เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงครับ
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้โผครม.ออกมาแล้วถ้าเกิดเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆจะเป็นคนหนึ่งไหมคะที่จะต้องเลือกครม.ที่จะมาร่วมงานกับตนเองอะค่ะ
ผมเชื่อเรามีพรรคร่วมหลายพรรคนะครับแล้วก็การที่ ถ้าผมได้รับการ โหวตให้ผ่านนะครับก็คงมีส่วนร่วมในการ พูดคุยกับพรรคร่วมแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเองครับ
ตอนนี้เสียงสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐประกาศว่าจะมาช่วยแล้ว แล้วก็มีกระแสข่าวว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะมาช่วยทางพรรคเพื่อไทยฮะ
ครับ
ถึงเวลานั้นจะสามารถทำงานร่วมกับพรรคสองลุงได้ไหมฮะในฐานะนายก
ผมว่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้นเลยดีกว่านะครับเอาว่าตอนนี้หลังจากที่เรามีการ แถลงการจับมือกับหลายพรรคไปจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย นะครับก็ ถือว่าเป็นการพัฒนามาได้ในระดับที่ดีแล้ว นะครับก็ขอขอบคุณท่านสส รู้สึก40คนจากพรรคพลังประชารัฐที่บอกจะโหวตให้นะครับตรงนั้นเสร็จแล้วถ้าเกิดผ่านการโหวตแล้วแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันภายหลังดีกว่านะครับ
แต่ก็ไม่ขัดใช่ไหมฮะถ้าต้องทำงานกับพรรคสองลุง
เอาเรื่องหลักการเป็นหลักดีกว่านะครับผมว่าเรื่องนโยบายเรื่องของประชาชนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องมา ร่วมด้วยช่วยกันทำเพื่อให้เกิดขึ้นมานะครับ
วันอังคารหน้าคุณชูวิทย์ออก แจ้งกำหนดการมาเลยว่าจะเปิดข้อมูลเรื่องของคุณเศรษฐาเพิ่มเป็น EP 2ซึ่งมันไล่เรียงกับไทม์ไลน์ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะ วินิจฉัยวันที่ 16 และหลังจาก นั้นมันอาจจะมีการกำหนดระยะวันที่จะโหวตนายกเอง อันนี้คุณเศรษฐาเตรียมพร้อมยังไงไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็การเปิดข้อมูลของคุณ ชูวิทย์รอบสองเนี่ยทางคุณ เศรษฐากับแสนสิริจะดำเนินการฟ้องร้องต่อไหมคะ
เพราะผมว่าเราเรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยผมได้รักษาสิทธิ์ไปแล้วก็ต้องคอยดูข้อมูลต่อไปว่าจะมีอะไรออกมานะครับแต่ผมมั่นใจในความ บริสุทธิ์ใจของผม และผมก็เข้าใจว่าการเข้าไปนักการเมืองต้องมีการตรวจสอบได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องดูว่าท่านพูดอะไรออกมานะครับ
ให้คุณเศรษฐาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงวันนั้นวันที่ มีการเปิดข้อมูลว่าเมื่อประมาณเดือนกันยาปี 65 คุณชูวิทย์ได้ไปขอพบที่แสนสิริคือรายละเอียดคือ
ผมว่าเรื่องมันนานแล้วแล้วเราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จริงๆ
การ แต่เหมือนคุณชูวิทย์เขาก็จะบอกว่าคือทางเราก็แบบ มันกลับกันกับทางที่ทางของคุณเศรษฐาให้
ผมให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะครับกับทางเจ้าหน้าที่เพราะนั้นตรงนี้ก็ขอให้เป็นอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมแล้วกัน
ส่วนตัวแบบว่ารู้สึกแบบ
นะครับ
โกรธคุณชูวิทย์ไหมคะที่แบบมาทำข้อมูล ในลักษณะแบบ
ก็ ยอมรับครับว่าการเป็นนักการเมืองก็ต้องถูกตรวจสอบนะครับก็คงไม่มีความรู้สึกอะไรนะครับไม่อยากเพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วนะครับ เราเสนอตัวมาทำงานทางด้านการเมืองแล้วนะครับเรื่องทางด้านอารมณ์ก็ต้อง ลดขีดจำกัดลงไปบ้างนะครับ
หายหน้าไป 10 กว่าวัน
ไม่ อยากให้มีการมาบั่นทอนเรื่องของกำลังใจในการทำงาน
หายหน้าไป10 กว่าวันไม่ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงสำหรับการที่จะแบบทำงาน ในช่วง
หายหน้าไปไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำงานนะครับเพราะว่า
ซุ่ม
ผมแล้วก็ไม่ได้ซุ่มด้วยครับก็ทำงานอย่างเปิดเผยพอสมควรเหมือนกัน นะครับก็ทำงานกับคณะทำงานทางด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะว่า จะโหวตผ่านหรือไม่ผ่าน ในครั้งต่อไปก็ตามทีแต่ว่า เรามั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยก็คงได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องปากท้องเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเวลานี้เราเองเราก็มันล่าช้ามานานแล้ว นะครับการมีรัฐบาลมาก็เดือดร้อนกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเริ่มทำงานกันได้ เพื่อที่จะ เมื่อมีรัฐบาลจริงๆแล้วก็จะได้ เวลาที่เราได้ทำมาก่อนเนี่ยก็เป็นทำให้เราได้มีโอกาสในการที่จะล้ำหน้าไปบ้างนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องหลักการก่อนหน้านี้ในช่วงหาเสียงคุณนิดเองก็เคยบอกว่าจะไม่จับมือกับสองลุง แต่ตอนนี้เหมือนจะปิดดีลร่วมกับพรรคสองลุงได้แล้ว จะเป็นปัญหา
นอกเหนือจากพรรคที่ได้มีการแถลงข่าวไป นะครับตรงนี้เราผมเองก็พูดได้แค่นี้นะครับแต่ว่าได้ก็อยากจะเชื้อเชิญให้กับ ท่านสสที่มี เอกสิทธิ์เนี่ยมาช่วยร่วมโหวตให้ผ่าน นะครับตรงนี้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาว่ากันว่า ว่าจะทำยังไงต่อไปดีกว่านะครับ
ถ้าท้ายสุดทางพรรคจำเป็นต้องจับมือกับพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติคุณนี้ก็คือจะมีปัญหาหรือว่ามีความแสดงออกหรือว่ามีท่าทียังไงในเรื่องนี้
ผมเรียนอย่างนี้ครับเราเรื่องของ การเลือกตั้งเนี่ยผ่านไปแล้วเมื่อวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผลก็ประจักษ์อยู่แล้ว นะครับวันนี้เราต้องอยู่ความเป็นจริง นะครับเราต้องการมีรัฐบาล นะครับพรรคเพื่อไทยในการที่เราจะแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนแก้ไขเรื่องรัฐธรรมนูญแก้ไขเรื่องความขัดแย้งจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเข้ามาเป็นรัฐบาล นะครับเรื่องของนโยบายของพรรคร่วม ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาในการที่จะเข้ามาร่วม ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ตัว digital footprint ที่เคยพูดออกไว้ มันจะกลับมาทิ่มแทงตนเองในภายหลังไหมคะ ในกรณี
ผมว่าต้องมีความอธิบายนะครับการทำหรือการพูดมันก็ต้องมีคำอธิบายทุกอย่างครับ
ก็แสดงว่ามีคำอธิบายแสดงว่าไม่ขัดใช่ไหมฮะถ้าต้องร่วมงานกัน
ก็ต้องมาพูดคุยอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ
คุณเศรษฐาคะการจับมือขั้วรัฐบาลที่มันใกล้จะลงตัวของพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
เร็วๆนี้แล้วเนี่ยคือแน่นอนว่ามันอาจจะมีแบบประชาชนที่เขาเป็นคนเป็นแฟนคลับของเพื่อไทยอาจจะรู้สึก คาดผิดคาดนิดนึงอะไรเงี้ยคุณเศรษฐาอยากจะชี้แจงหรือจะพูดอะไรกับประชาชนที่ยังสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
ผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่องของการยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ นะครับการเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นปัญหาซึ่งผมถือว่าเป็นหนึ่งในต้นตอสำคัญของที่เราต้อง ก็จะ3 เดือนแล้วก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการแก้ไข นะครับการที่ต้องเข้ามาเป็นรัฐบาล เป็นจุดแรกที่สำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้ นะครับ ตัวเลขออกมาแล้วคณิตศาสตร์พื้นฐานออกมาแล้ว ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนทราบถึงความ ลำบากความจำเป็นที่ต้องมีการสลายขั้ว นะครับในการที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคน ของการอยู่ร่วมกัน นะครับผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
วัตถุประสงค์หลักของพรรคเพื่อไทยเข้าไปคือต้องการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 แต่ถ้าสมมติว่ามีพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นบุคคลที่คลอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้ามา
ใช่ครับ
มีส่วนร่วมของเกี่ยวข้องกับในเรื่องการ
ผมว่าเป็นคำถามที่ดี
จะทำได้ไหม
นะครับเพราะว่าเขาถ้าเกิดเขาจะเข้ามาร่วมเขาก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาล โดยการนำของพรรคเพื่อไทย ว่าต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อันนี้คุณเศรษฐายืนยันแทนพรรคเพื่อไทยได้เลยไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดที่เข้ามาร่วมรัฐบาลอาจจะจากไทยรักษาชาติหรือว่าพลังประชารัฐเราก็ยังคงเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นักข่าวกีฬาฝากถามค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้มาเปิดสนามเชียร์ทีมไหนคะ
วันนี้ผมเปลี่ยนมันจริงๆแล้วมันภาษาอังกฤษเรียกว่า torn between two lovers อะ ระหว่างสองคนรักทั้งสองคนเพราะว่า BG บางกอกกลาสผมก็รักเจ แต่ที่ผมเชียร์มาตลอดผมเชียร์ Police Tero ผมชอบเชียร์บอลลองบอลนะเขา งบประมาณเขาก็น้อยใช่ไหมครับปีที่แล้วเขางบประมาณเขาไม่ถึง1 ใน 10ของสโมสรใหญ่ๆเลยอะนะครับเขายังจบด้วยเลขตัวเดียวได้ นะครับวันนี้ก็มา ให้กำลังใจทั้งสองทีมนะครับจริงๆแล้ววันนี้ก็ ใครแพ้ชนะก็คงมีความสุขไปคนละแบบ นะครับ
วันนี้สกอร์เป็นไงครับสกอร์
วันนี้ครับ
ทำนายผลหน่อย ใครจะชนะ
วันนี้ผมคิดว่า 1-0 โพลิสเทโรครับ
ผมเอาพีจีชนะครับ
คุณเศรษฐาครับคุณเศรษฐาเคยบอ
ครับ
ชนาทิพย์ยิงด้วยครับ
กว่า คุณกิติรัตน์เนี่ยเหมาะกับเป็นนายกสมาคมฟุตบอล
มีอีกหลายๆท่านที่บอกครับแต่ว่าวันนั้นถูกไมค์จ่อปากทันทีก็พูดได้ทันทีว่าคุณกิติรัตน์
เคย
นะ
มีโอกาสได้คุยกับคุณกิติรัตน์ไหม
เดี๋ยวคุณกิติรัตน์ก็มาครับ
อ๋อ
ผมชวนท่านมาด้วยเดี๋ยวท่านก็มาในที่อยู่แถวนี้ผมว่า
แล้วแกอยากลงนายกสมาคมบอล
นะครับแล้วอาจจะมีอีกหลายคน คุณนวลพันธ์ก็มีความเหมาะสม เมื่อ2 คืนก่อนเจอกันที่งานสถานทูตสิงคโปร์ก็มีการคุยกัน
ครับ
นะคุณนวลพันธ์ก็มีความพร้อมมีความเหมาะสมอาจจะมีหลายๆท่าน นะครับเพราะว่าผมว่า กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาพื้นฐานที่ คนไทยทุกคนชอบ นะครับ เราอย่ามาดูแค่ที่ไทยลีกดีกว่าการพัฒนาฟุตบอลจากรากหญ้าเนี่ยสโมสรเล็กๆเด็กๆที่ต้องให้การสนับสนุนเนี่ยผมเป็นเรื่องสำคัญนะครับใครก็ตามทีที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยผมถือว่าเรื่องนี้ นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่เนี่ยต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
พี่สาครับขอคำถามครับแล้วถ้าได้เป็นนายกอะไรเงี้ยแนวทางนโยบายของพรรคเองในเรื่องของวงการกีฬาวงการฟุตบอล
ไว้ให้ได้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเศรษฐาคะ
ครับ
ไปโดน
ขอบคุณครับ